บ้านน้อยหลังนี้ สวยดีงามตา มีสุขหนักหนา พร้อมหน้าพี่น้อง สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ คำคล้องจองที่ครูยุ้ยได้ท่องไปเมื่อกี้ เด็กๆพอจะทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าสัปดาห์นี้ครูปิ่นจะมาสอนเรื่องอะไร ใช่ค่ะ สอนเรื่องบ้านของฉันนั่นเองค่ะ ต่อไปเด็กๆเตรียมตัวไปเรียนเสริมประสบการณ์กับครูปิ่นต่อเลยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกับครูปิ่นเหมือนเดิมนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ ครูปิ่นก็จะมาสอนในเรื่องของบ้านของฉันนะคะ ก่อนที่ครูปิ่นจะไปสอนนะคะ ครูปิ่นก็มีเพลงมาฝากเด็กๆหนึ่งเพลงนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เพลง บ้านเราน่าอยู่
มีความรักละมุนบ้านมีไออุ่นจากความเข้าใจ มีรอยยิ้มให้ไว้พร้อมกำลังใจยามใครสิ้นหวัง มีคนคอยเอ็นดูบ้านเราน่าอยู่ไม่เคยเกลียดชัง ที่แห่งนี้ที่มีรักจริงจัง บ้านเราน่าอยู่ มีความรักละมุนบ้านมีไออุ่นจากความเข้าใจ มีรอยยิ้มให้ไว้พร้อมกำลังใจยามใครสิ้นหวัง มีคนคอยเอ็นดูบ้านเราน่าอยู่ไม่เคยเกลียดชัง ที่แห่งนี้ที่มีรักจริงจัง บ้านเราน่าอยู่ มีความรักละมุนบ้านมีไออุ่นจากความเข้าใจ มีรอยยิ้มให้ไว้พร้อมกำลังใจยามใครสิ้นหวัง มีคนคอยเอ็นดูบ้านเราน่าอยู่ไม่เคยเกลียดชัง ที่แห่งนี้ที่มีรักจริงจัง บ้านเราน่าอยู่
เพลงก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูปิ่นก็จะมาสอนความหมายและประเภทของบ้านนะคะ เรามาดูที่ความหมายของบ้านกันก่อนนะคะ บ้านนะคะหมายถึงเป็นที่อยู่อาศัย และเป็นสถานที่ที่ให้ความรัก ความอบอุ่น และให้ความปลอดภัยนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นประเภทของบ้านนะคะ ให้ดูที่รูปภาพพร้อมๆกันนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นบ้านไม้นะคะ ก็คือจะใช้ไม้ในการสร้างบ้านนะคะเด็กๆนี่ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นบ้านปูนนะคะก็คือจะนำปูนแล้วก็หินทรายนะคะมาผสมกันแล้วก็มาสร้างเป็นบ้านนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นบ้านไม้ไผ่นะคะ นี่ค่ะดูที่รูปภาพเลยนะคะ เด็กๆเคยเห็นกันไหมคะ บ้านไม้ไผ่นะคะก็คือจะใช้ไม้ไผ่นะคะในการสร้างบ้านนะคะ เด็กๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นบ้านดินนะคะ นี่ค่ะก็คือจะนำดินนะคะมาสร้างเป็นบ้านนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ภาพสุดท้ายนะคะก็จะเป็นบ้านอิฐนะคะ นี่ค่ะก็คือจะนำก้อนอิฐนะคะมาทำเป็นบ้านนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เด็กๆก็ได้รู้ความหมายและประเภทของบ้านไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะให้เด็กๆนะคะ ไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์ต่อเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
ไปนะคะเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะเด็กๆ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพเหมือนและระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ เด็กๆคะมาดูพร้อมกันสิคะว่า ภาพแรกนี้นะคะ ดูแล้วก็ดูฝั่งนี้ค่ะสามภาพนี้มีภาพไหนคะที่เหมือนกับรูปแรกนี้ เด็กๆช่วยคุณครูดูสิคะ ภาพนี้เหมือนไหมคะเด็กๆเหมือนกันไหม เหมือนไหมเอ่ย ไม่เหมือนใช่ไหมคะเรามาดูอีกสองภาพนี้ค่ะ ภาพไหนคะที่เหมือนกับภาพนี้ ภาพนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ลากเส้นขึ้นมาแบบนี้นะคะ อีกสองภาพคุณครูจะให้เด็กๆไปหาเองนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะคะ ต่อไปเป็นใบงานการบ้านวิชาภาษาไทยนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านพยัญชนะภาษาไทย และฝึกเขียนตามรอยปะและระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ เด็กๆคะมาดูกันสิคะว่า นี่คือตัวอะไรคะ ตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรนะยอยักษ์ใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาฝึกเขียนตามรอยปะกันค่ะ เริ่มจากตรงหัวนะคะ ม้วนหัวเป็นวงกลมค่ะ วงกลมแบบนี้นะคะ ค่อยๆเขียนนะคะ แล้วลากขึ้นไปค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ม้วนหัวเป็นวงกลม ลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ขึ้นไปแบบนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนให้ครบทุกตัวนะคะ แล้วอย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะคะ อย่าลืมส่งการบ้านคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย